สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ลัคนากันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันในช่วงเวลาวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์ลัคนากันในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงต่อดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่ง ฉะนั้นก็ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้ว มีลัคนาสถิตในราศีกันก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นราศีในธาตุดินนะคะ แล้วก็มีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยจะเป็นดาวในธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ชุ่มไปด้วยน้ำ ชาวราศีกันเนี่ยมีสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิง หญิงสาวนะคะ เด่นในเรื่องของ เจรจาการมีน้ำจิตน้ำใจ ความสวยงามนะคะ ช่างพูดช่างเจรจานะคะ มีความเป็นแม่นะคะ มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ขณะนี้ดาวพระพุธเนี่ยเดินเร็วนะคะ ตอนนี้เดินอยู่ในเรือนลาภะ อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ แล้วก็ดาวพระเกตุด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระพุธเองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ชาวราศีกันและลัคนากันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานหน้าที่การงานความรับผิดชอบอาจจะมากขึ้นนะคะ อาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ใหม่หรือเปลี่ยนที่ทำงานใหม่หรือเดินทางไกลนะคะ เพราะมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยซึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศนะคะ ยังอยู่กับดาวประจำตัวอยู่นะคะ ก็ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่ง แห่งความเป็นมหาจักรนะคะ ก็จะมีพลังนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเนื้อหางานเป็นหลักนะคะ ความรับผิดชอบการงานนะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ เพราะดาวประจำตัวของเราอยู่ในภพลาภะ นั่นแสดงว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในวันข้างหน้า คือการเจริญเติบโตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ มีดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนวินาศนะคะ ดาวพระศุกร์ก็เจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนกดุมภะ การเงินเราอยู่ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเพื่อเงินก้อนนั้นจะต้องมาเป็นของเราประมาณนั้นนะคะ มีดาวพระอังคารเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนสหัชชะ แปลว่าการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันจะเข้าสู่การแก้ไขชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีดาวพระเสาร์เข้าสู่เรือนอรินะคะ เล็งกับพระศุกร์กับดาวพระอังคารในเรือนวินาศ เพราะฉะนั้น น่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่มีโครงการใหม่ๆ ใครที่เปลี่ยนงานใหม่ ใครที่สมัครงานใหม่เลือกที่ไกลๆไว้ก่อนนะคะ เพราะชีวิตเราน่าจะได้ไปไกลกว่านั้นกว่าเดิมนะคะ แต่ก็จะโดดเด่นขึ้นในเรื่องของ หน้าที่การงานการเงินนะคะ ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะทำให้เราจะต้องมีสะดุดบ้าง แต่ว่า ในอนาคตก็จะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิกับเจ้าเรือนพันธุอยู่ภพมรณะ แล้วก็ดาวพระราหูเจ้าเรือนอรินะคะ เข้าสู่ภพมรณะ นั่นก็หมายถึงว่าเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือเราในเรื่องของการงานนะคะ หรือคู่ครองหุ้นส่วนนี่แหละ แต่ว่าเป็นการงานทางไกล โอกาสที่ดีนะคะ ช่วงเวลานี้ชาวราศีกันลัคนากันท่านใดอยากจะทำเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์เนี่ยน่าจะขยับขยายได้ดีนะคะ มีดาวมฤตยูอยู่ในภพสุภะนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวความสำเร็จต่างๆของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีความฟุกๆได้ในเรื่องของการเงินยิ่งโดยเฉพาะในเวลานี้นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าสู่ภพวินาศ มีโอกาสนะคะ ก็เดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือในต่างถิ่นต่างแดนต่างเขตจังหวัดเราต่างอำเภออะไรแบบนี้ให้ออกนอกเขตไปสักนิดนึงนะคะ ซึ่งดาว พระพุธเองซึ่งเป็นเจ้าเรือนเนี่ยอยู่ในภพลาภะนะคะ ก็ถือว่ามูก็จะมูสำเร็จในช่วงเวลานี้ แล้วก็ภพลาภะในเรือนกรกฎเนี่ยเป็นราศีในธาตุน้ำนะคะ ท่านใดศรัทธาในเรื่องใดๆก็ลองจัดดูนะคะ ดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะคะ จะมูยังไงก็ก่อนวันที่ 23 นะคะ แล้วก็อาจจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภที่ดีขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านอาจจะไปสักการะบูชาปู่พญานาคนะคะ เพราะภพลาภะของชาวราศี กันลัคนากันเนี่ยเป็นเรือน เป็นบ้านของกรกฎนะคะ เป็นเรือนของ ธาตุน้ำนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณสมเร็จสมหวัง ในเรื่องของ โชคลาภได้โดยง่ายนะคะ แล้วแต่บุญบารมีนะคะ ในเรื่องโชคลาภไม่มีใครกำหนดได้นะคะ แต่ว่าด้วยศรัทธา ศรัทธาคือพลังเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันในส่วนของไพ่บ้างนะคะ ว่าการงานการเงินความรัก ของชาวราศี กันลัคนากันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันขอให้พลังงานของไพ่ออกมา ดีๆสมหวังปังๆนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่7ไม้เท้า9ดาบนะคะ3ดาบ ควีนดาบนะคะ5ดาบ The Death 10ดาบ The Empress นะคะ อัศวินถ้วย คิงเหรียญ เด็กถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance อ่ะยังไงก็คงต้องได้เดินทางไกลแน่ๆเลยสำหรับชาวราศีกันและลัคนากันหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ มีไพ่คิงเหรียญเข้ามานะคะ มีไพ่ Temperance เข้ามามันหมายถึงความเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าเราอยากจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ต้องไปวิตกกังวลใดๆเลยนะคะ มีไพ่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะไพ่7ไม้เท้านะคะ การงานที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย การงานที่จะต้องมีคู่แข่ง การงานที่ต้องแข่งขัน หรือการที่เราจะต้องลงมือทำนะคะ แต่ว่า ชาวราศีกันลัคนากันอาจจะมีหลายเรื่องนะคะ ที่อยู่ในใจที่ค้างในใจ ที่เราคิดวิตกกังวลหรือแบกรับความคิดเหล่านั้นมานานนะคะ ไพ่คิงไพ่ควีนดาบเนี่ยบ่งบอกถึงการตัดสินใจ ชีวิตเรามันเดินทางมาถึงจุดจบนะคะ เราอาจจะได้ข่าวดีทางไกลนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องตัดสินใจ เมื่อมีการจบก็จะต้องมีการเริ่มต้นนะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่ The Death แล้วก็ไพ่10ดาบเข้ามา แต่ว่าพลังงานโดยรอบเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นการจบครั้งนี้เป็นการตัดปัญหาไปโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วคุณจะไปพบกับความสุขความสำเร็จได้ในวันข้างหน้า หากเราไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็คงจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นภาวะจำยอมทุกสิ่งทุกอย่างเดินมาถึงทาง ถึงที่สิ้นสุดของมันแล้ว มันจะต้องเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าในช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวของเรานะคะกำลังเข้าสู่ภพ ลาภะ แต่วันที่ 23 ก็จะเดินทางเข้าสู่ภพวินาศแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด หลังวันที่ 23 ชีวิตเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องมีการได้เดินทางไกลบางคนที่ไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องเนื้อหาของงานเราก็ถือเคล็ดจากการเดินทางออกจากบ้านไปต่างเขตจังหวัดต่างเขตอำเภอบ้างนะคะเพื่อรับพลังงานที่ดีบางทีชีวิตเรามันก็จะมีหลายแง่มุมนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นการแก้ดวงหรือว่าการที่ ปรับเปลี่ยนพลังงานมันอาจจะทำให้เราจะต้องเจ็บหนักทุกข์หนักหรือว่า ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยมันเป็นไพ่แห่งปาฏิหาริย์นะคะเป็นไพ่ที่มีเซนส์มีจิตวิญญาณที่ดีเป็นข่าวที่ดีข่าวทางไกลที่ดีนะคะอัศวินถ้วยมันเป็นการที่ว่าเราเดินทาง เป็นการเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนั่นแหละนะคะบางคนก็ ถ้าสายมูในช่วงเวลานี้เนี่ยมูได้เต็มๆเลยนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวเข้าสู่ภพ ลาภะแล้วอยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะคุณอาจจะไป เห็นไหมคะมันมีน้ำทั้งหมดเลย <laughs> ลองดูนะคะ เรื่องโชคลาภไม่มีใครเข้าใครไม่เข้าใครออกใครมันอยู่ที่ศรัทธานะคะ เด็กถ้วยเป็นปาฏิหาริย์นะคะเป็นไพ่แห่งการปาฏิหาริย์การอธิษฐานการได้ยินได้ฟังข่าวดีนะคะ Temperance เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะถ้าท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานขอให้ท่านต้องออกจากบ้าน ออกจากบ้านออกจากเขตจังหวัดหรืออำเภอที่เราอยู่นะคะเพื่อไปรับพลังงานดีๆข้างนอกนะคะ ยิ่งก่อนวันที่ 23 นี่ยิ่งจะดีมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการกระจายพลังงานหรือไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะเป็นการแก้ดวงไปในตัวนะคะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะถ้าหากว่า เราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันอาจจะเป็น ผลที่ไม่ดีกับชีวิตของเรา ในเวลานี้นะคะอย่าย้ำคิดย้ำทำท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพนะคะมีข่าวดีมีโอกาสดีที่จะได้ เจอยาดีหมอดีนะคะขอให้คุณมีแรงอธิษฐานขอให้คุณมีความตั้งมั่นนะคะ Temperance เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงพลังงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราบ่งบอกว่าคุณต้องเดินไปข้างหน้าคุณต้องก้าวไปข้างหน้าคุณต้องไม่หยุดไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะสิ่งดีๆรอเราอยู่คิงเหรียญนะคะการเงินนะคะใครที่เคยมีปัญหาการเงินมาก่อนนะคะคุณจะสามารถแก้ไขมันได้นะคะ ถ้าหากใครที่ต้องการการช่วยเหลือนะคะคุณมีคนที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะคุณขอให้ตั้งจิตอธิษฐานถ้าเราไม่มีใครเลยในชีวิตจิตใจเรานี่แหละค่ะ น้อมรับบุญเก่าของเราบารมีเก่าแล้วอธิษฐานขอให้เราสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้นะคะมีไพ่ Temperance เนี่ยจะเป็นไพ่แห่งเทพเทวดาเทวดามีปีกนะคะคอยเทน้ำ ใส่ถ้วยโน้นถ้วยนี้มันคือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนสมดุลนะคะ มีโอกาสที่เราจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาแม้แต่แสงเล็กๆนะคะแม้แต่ความหวังเล็กๆแต่ถ้าเปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งศรัทธามันจะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปได้นะคะไพ่ The Death ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพในช่วงเวลานี้นะคะก็จะต้องระวังหรือว่าจะต้องตัดสินใจในการรักษานะคะคือถ้ารักษาแล้วตัดสินใจแล้วอะไรแล้วระวังการ มันจะดีขึ้นมีทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืม ทำบุญเสริมดวงชะตานะคะในช่วงเวลานี้เพราะมีไพ่พลังงานที่ หลายๆอยู่เช่นไพ่ The Death ไพ่10ดาบอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ถ้าเรา ทำบุญทำกุศลก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะใครที่เจ็บป่วยก็ขอให้ตัดสินใจรักษา นะคะไม่ต้องกลัวอะไรแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาถึงสิ่งที่ดีขึ้นสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นถ้าหาก ตัดสินใจกล้าที่จะรักษาตามที่คุณหมอแนะนำอะไรแบบนี้นะคะอย่าทนแบกรับภาระหรือเรื่องราวเก่าๆเดิมๆซ้ำๆ เวลานี้ดวงเราเดินทางมาถึงจุดที่มันจะต้องเปลี่ยนนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนนะคะความรักดูความรักนะคะในช่วงเวลานี้ของชาวราศีกันลัคนากันคุณจะมีข่าวดีทางไกลนะคะคุณอาจจะเจอ อัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยจากต่างถิ่นแดนไกล คือพูดง่ายๆมันต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนตัวเองแล้วการงานการเงินความรักก็ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามไปนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราเปลี่ยนตัวเราเองก่อนนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าไม่มีเหตุที่จะต้องโยกย้ายก็เดินทางไปท่องเที่ยวไปแสวงบุญไปทำอะไรก็ได้นะคะที่จะทำให้เราสบายใจที่จะทำให้เราไปรับพลังงานใหม่ๆนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกันและลัคนากันนะคะตามตัวเลขและดวงชะตาและไพ่ก็บ่งบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะคะเราก็ตัดสินใจให้ยิ่งยวดไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเวลานี้นะคะขอให้คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจคุณให้ไปถูกช่องถูกทางถูกทิศถูกทางแล้วก็ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ อยากจะปรึกษาเรื่องดวงชะตาก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ